ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาชมเครื่องวัดกระแสไฟ ZB สอง แอล สาม นะครับ หรือ ZB ทู แอล ทรี นั่นเองนะครับ หลายๆท่านน่าจะใช้งานอยู่ หลายๆท่านก็น่าจะพอเคยเห็นบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเอามาประกอบเอง DIY ซึ่งเป็นวงจรมาให้แล้วนะครับ เป็นตัวที่ราคาถูกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนั่นเองนะครับ หรือถ้าเป็นร้านไทยก็อาจจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายๆ ฝั่งนี้จะเป็นไฟที่เสียบเข้าไป ห้า โวลต์นะครับ เขาจะเขียนสเปคไว้เป็น ห้า โวลต์ ปกติก็กินกระแสไฟนิดเดียวเลี้ยงวงจรเท่านั้นเองนะครับ มีปุ่มอยู่ สาม ปุ่ม ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับกระแสไฟในการวัดว่าเราจะวัดไปถึงกระแสไฟเท่าไหร่นะครับ จ่ายไปถึงเท่าไหร่แล้วหยุดนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เป็นการเพิ่มโวลต์เป้าหมายนะครับ อีกปุ่มหนึ่งเป็นการลดโวลต์เป้าหมาย มีทั้งหมด สาม ปุ่มเท่านี้นะครับ ไฟสถานะตัวนี้เป็นการบ่งบอกค่าที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นค่าของกระแสไฟ เอ็ม อาร์ ที่จ่ายไป แล้วก็ตัวนี้เป็นกระแสแอมป์ที่จ่ายออก ตัวนี้เป็นโวลต์ณขณะนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นการต่อไฟ มีทั้งหมด สี่ รู สี่ ขั้วนะครับ ตามด้านหลังที่เขาบอกเอาไว้นี้เลย สอง ขั้วบนสุดล่างสุดก็เป็นการใส่โหลดนะครับ เป็นตัวต้านทานก็ได้ หรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ได้ เอาไว้ดึงไฟนั่นเอง ตัวนี้เป็นแบบกระเบื้องนะครับ ห้า วัตต์ เจ็ด โอห์ม ห้า เจ อะไรก็ว่าไป ตัวนี้เป็นค่าของเขา พอเราจ่ายไฟให้เนี่ยมันจะร้อนๆหน่อย เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานความร้อนนั่นเอง แล้วก็ดึงไฟไปเรื่อยๆ เพื่อให้การจ่ายไฟของแบตเตอรี่นะครับ สองขั้วตรงกลาง อิน ตัวนี้คือแบตเตอรี่บวกกับลบ จ่ายแบบนี้เลยนะครับ บวกอยู่ด้านบนสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็ลบอยู่ด้านล่างสีดำผมจ่ายไฟเข้า ตัวนี้เป็นรางถ่านครับ คุณจะใส่รางถ่านหนึ่งก้อนเพื่อวัดถ่านหนึ่งก้อนก็ได้ แต่ผมมีรางถ่านสองก้อนอยู่ ก็เลยเอามาใส่เป็นสองก้อน เพื่อทดสอบให้ดูในคลิปนี้นะครับ ส่วนการวัดแบตเตอรี่หนึ่งก้อน เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอีกคลิปหนึ่งชัดๆนะครับ ว่าเขาจ่ายไฟได้เท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการใช้งาน ซึ่งหลังจากที่เราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จ่ายไฟให้กับวงจรครับ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยงวงจรนะครับ เพื่อที่จะให้วงจรทำงานได้ ไม่เกี่ยวกับการวัดแบตเตอรี่หรือวัดถ่านนะครับ ผมใช้ไฟจากปลั๊กแบบนี้เลย ยู เอส บี นะครับ เป็น ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ เสียบไฟให้กับวงจรครับ หลังจากที่เสียบไฟให้กับวงจรเขาจะมีค่าที่ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องสนใจ ในคู่มือหน้าร้านเขาบอกว่าค่าตัวเนี้ยมันจะเป็นค่าที่ไม่ถูกคำนวณเหมือนหักออกแล้วในการวัดค่าจริงนะครับ ก็ปล่อยเข้าไป ผมต่อแบบนี้พร้อมใช้งานครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็พร้อมใช้งาน เราจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ของผมจะกลายเป็นสามโวลต์นะ เพราะว่าต่ออนุกรมกันตามรางถ่านนะครับ มาแล้ว ตอนนี้คือเราพร้อมใช้งาน ตอนนี้แบตเตอรี่จ่ายไฟด้วยแรงดัน สามจุดศูนย์สี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้โชว์อยู่ เราสามารถที่จะเช็คดูว่าตอนนี้ เขาเหมือนถูกตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ ว่าแบตเตอรี่ สาม โวลต์เนี่ย เขาจะวัด กระแสไปเรื่อยๆ จนแบตเตอรี่จ่ายไฟแรงดันลดลงเหลือ สองจุดสอง โวลต์ แล้วเขาก็จะหยุด เพื่อ stop วงจรว่าการ วัดกระแสไฟทั้งหมดก็คือค่านั้นแหละ นะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าจากโรงงานมาเขาจะรู้เอง คุณสามารถปรับตรงนี้เพิ่มได้นะครับ จะปรับบวกลบก็ได้ แต่ผมก็ใช้ค่าที่เขาตั้งมาให้ก็ประมาณนี้สำหรับถ่านสองก้อนนะครับ บวกลบตรงนี้ได้ตามเครื่องหมายเขาเลย หลังจากที่พร้อมแล้วเราก็กด ปุ่มซ้ายสุดเพื่อจะเริ่มครับ มีการกระพริบแล้วก็เริ่มตัวนี้ไฟกระพริบ แต่ละตัวก็คือค่าที่แสดงอยู่บนหน้าจอเป็นค่านั้นนะครับ ฝั่งนี้นะ ตัวนี้ก็จะโชว์ ตอนนี้เป็นค่าโวลต์ ตัวนี้เป็นกระแสที่จ่ายออกแล้ว ตัวนี้เป็นความเร็วที่จ่ายออกนะครับ ถ้าคุณจะหยุดดูคุณก็กดครั้งหนึ่งครั้งก็เป็นการอ่าน เขาก็จะหยุดอยู่ที่กระแสเนี่ยครับ กระแสความเร็วในการจ่ายออกก็คือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ กระแสที่จ่ายออกแล้ว สาม มิลลิแอมป์ ตัวนี้เป็นหน่วยแอมป์เรา ทศนิยมสามตำแหน่งก็คือหลักหน่วยเป็นมิลลินะครับ สี่ มิลลิแอมป์แล้ว ความเร็ว โวลต์อยู่ที่ สองจุดแปดหนึ่ง โวลต์นะครับ ที่ อยู่ในระหว่างจ่ายนะครับ เหมือนโหลดเขาดึงไฟค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับตัวอุปกรณ์นะครับ โอ้เริ่มร้อนแล้วครับ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนออกมานะครับ ดึงไฟอยู่ตอนนี้ กดดูได้เรื่อยๆครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดนะครับ เดี๋ยวเขาจะหยุด พอจ่ายไฟถึงค่าที่กำหนดเขาก็จะมาหยุดอยู่ที่ เอ เอช ก็คือกระแสที่ได้นะครับ พอดูแล้วก็คือ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิแอมป์จากที่จ่ายไฟตั้งแต่แรกจนหมดนะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ดูได้ครับ เขาก็จะหยุดนิ่งๆ แล้วแสดงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิแอมป์หรือ ศูนย์จุดสี่ห้าเจ็ด แอมป์นะครับ ตามนี้นะ ตัวเลขจะค่อนข้างชัดขึ้นนะครับ พอกดไปอีกตอนนี้ตัวโวลต์อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เหมือนจ่ายไปจนหมดแล้วนะ ปกติแล้วจะเป็น สาม เพราะว่าผมใส่แบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ ตัวนี้ควรจะเป็น สาม แต่ว่าเขาลดลงไปถึง หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วก็ ตัวโวลต์เนี่ย error สามนะครับ ซึ่ง error สาม ที่โชว์ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการบอกว่าแบตเตอรี่ไม่สามารถที่จะจ่ายกระแสไฟได้แล้ว หรือไม่สามารถทนได้เป็นที่ error ของแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถกดไปที่ค่าอื่นได้อีก ก็จะเจอเรื่องเดิมนะครับ ตัวนี้คือกดเริ่มต้นไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งพอตอนที่แบตเตอรี่หมดแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งค่า P ใหม่ได้ แต่ว่าปกติแล้วก็ไม่ต้องตั้งหรอกครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะตั้งมาให้แล้วตั้งแต่โรงงานนะครับ ตอนแรกมันอยู่ที่ สองจุดสอง แบบนี้นะครับ ผมจะลองตั้งใหม่ที่ สองจุดสอง แล้วก็เริ่มจ่ายไฟใหม่นะครับ เขาจะจ่ายไม่ได้เป็น Error สอง ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราลดลงไปอีกนะครับ เนี่ยเป็น P ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ลองกดดู Error สาม ครับ คราวนี้ Error สาม คือกระแสไฟจากแบตเตอรี่ไม่มาละ จ่ายไฟไม่ได้แล้ว เป็นที่แบตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการใช้งานง่ายๆ สามารถที่จะเอามาใช้งานแบบเครื่องจ่ายไฟวัดการจ่ายไฟราคาถูก ด้วยราคาเพียง ห้าสิบ บาท หรือประมาณไม่เกินร้อยแน่นอนครับ ตัวนี้เอาฝากเพียงเท่านี้ครับ การใช้งานก็ไม่ยากเลย ง่ายจริงๆ คุ้มค่าด้วยนะครับ